ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ตะไมห้วยราชครับ พี่น้องครับ นี่ มาเบิ่งครับผม มาเบิ่งหม่องลงปลาครับ วันที่ 28 ครับผม 28 ที่ฮอดนี่ครับ บ้านนาล้อมครับผม คนบ่ได้ลง ไอ้แพยังบ่ได้เต็มครับผมพี่น้อง นี่ ลงยังลงได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง ว่าจะมาจอบเบิ่งปลาเขาเจ้าเอานี่ลงไป แพเอาหยังลงไปเฮ็ดนั่งร้านครับผม ปลาก็เลยสิบ่เฮ็ดไอ้ขึ้นให้เบิ่งครับ เพราะว่าเขาเจ้าลงไปเฮ็ดห้างครับผม เล่นน้ำครับ ตุ่มตามตุ่มตามอยู่ครับผมพี่น้อง บ้านนาล้อมครับผม บ้านด่าน <laughs> โอ้ย ล่มล่มครับผม <laughs> บ้านนาล้อมครับ อยู่นี่ตำบลหยังบ่รู้ครับผม ปราสาท ตำบลปราสาทครับผม บ้านด่าน บุรีรัมย์นี่แหละครับผม ใกล้ๆ นี่เอง บัตรจักร้อยบ่รู้ครับ เดี๋ยวสิพาไปสอบถามครับผมพี่น้อง เมื่อกี้สอบถามเขาเจ้าแล้วครับ บัตรละ 200 ครับผม เพิ่นลง วันที่ 28 สิฮอดนี่เนาะ มิถุนาครับผม วันอาทิตย์นี้แหละ ใกล้ๆ อีก 2-3 มื้อข้างหน้านี่ครับผม แพยังบ่ได้เต็มครับ สนใจเอาแพมาลงได้เลยครับผม พี่ทั้งพี่ยังหลายครับ
ใส่แพได้เป็นร้อยแพอยู่
ใส่แพได้อีกหลายเลยครับผมพี่น้อง พี่ทั้งนี้ เมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่ปลาตองกายเนาะ
ปลาตองกาย ปลาข้าวก็มี
ฮะ
ปลาข้าว
ปลาข้าว เห็นบ่
เห็นอยู่
เอาพี่น้องครับผม เพิ่นบอกว่ามีปลาข้าว ปลาตองกายครับ ไผสนใจปลาธรรมชาติครับผม บ่ออยู่ใกล้แบบห้วยนี่ อยู่ฝั่งทางหลังผมเป็นห้วยครับ นี่ เพิ่นบอกว่ามีปลาข้าว ปลาตองกายครับ มันขึ้นอยู่เนาะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่เด้บึ้มขึ้นมาอยู่เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวดูเด้อคนขึ้นมามันจะขึ้นแถวนี้
เออนี่แหละที่มันบ่ขึ้นนี่ผมว่าเป็นน้ำเพิ่นอันยังเฮ็ดนี่บ่แล้วเนาะ คันเพิ่นอันนี้แล้วนี่บ่ครับพี่น้องนี่ให้เพิ่นขึ้นมาน้ำนิ่งเดี๋ยวสิจอบเบิ่งได้พี่น้องเด้อ
นี่มันขึ้นแถวนี้เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องจอบเบิ่ง อันนี้ตอนนี้น้ำบ่นิ่งครับเขาเจ้า บ่ได้ขึ้นมาครับปูนอยู่กลางขึ้นแล้วครับผมมุน
ขึ้นกลางๆคุณ
ติดตามครับผมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องจอบเบิ่งครับผมให้เพิ่นขึ้นมาก่อน เพิ่นขึ้นมากันเบิดแล้วครับผม เดี๋ยวให้น้ำนิ่งจักหน่อยครับ ผมจะพาพี่น้องจอบเบิ่งครับผม จอบเบิ่งว่ามีปลาบ่ครับปลาตัวใหญ่ขึ้นบ่ครับผม พี่น้องครับผมเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วอยู่หมองแพเขียวนะครับ ถ่ายน้ำกับท่านครับผมถ่ายหมุงนึงขึ้นหมุงนึงเนาะ หุ่นจนห้อยน้ำเบิ้งร้อยไอ้น้ำคืนน้ำครับผม หมุงแพเขียวนั่น บ่เป็นคนนะครับเมื่อกี้ปลาครับผม ถ่ายมาท่านผมฆ่าถ่ายจะทั้งผีครับ นี่ทั้งนี้ขึ้นครับผม ทางแพแดงนี่ เออ ปาดพี่น้องเบิ้งมาพุ่นครับผม อยู่กลางพุ่นครับเบิ้งเอาพุ่นเบิ้งไอ้คลื่นน้ำมันครับ ขึ้นบักใหญ่เลยครับผม รุ่นเฮารุ่นหาปลาใหญ่ให้พี่น้องเบิ้งครับ ส่วนมากมันจะขึ้นอยู่กลางครับผมพุ่นนะ เห็นแต่คลื่นครับผมนี่อยู่ใกล้ก็มีอยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ผมว่าบ่ค่อยตัวใหญ่ปานใดครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งทั้งพี่ครับ มันจะอยู่ตัวใหญ่อยู่ทั้งแพเขียวๆนี่ครับผม นี่ครับผม มีเสี้ยนแหเอาแพมาลงอีกแล้วครับ นี่ แพมาครับ เอามาเรื่อยๆครับผมอีกตัวห่อวันที่28เต็มครับผม เอ้าข้าทหารมาทางนี้ครับ ตั้งปุ่นป่าขึ้นครับผมโอ้ย พี่ครับเบื้องป่าขึ้นครับผมนี่ มองนี่ตี อีกมองนึงครับมองแพขาวๆนี่ คือน้ำครับผมเบิ่งเอา นี่ครับผมนี่ อยู่ใกล้นี่ครับพี่น้องนี่ เขาเจ้ากำลังเอาแพลงไปครับ ขึ้นเร็วๆเด้อขึ้นเร็วๆเด้อเขาเจ้าลงไปน้ำนี่เงียบกริบเลยดินี่ พี่น้องครับผมนี่ใกล้นี่เบิ่งเอาครับนี่ อู้ ตัวใหญ่เลยครับนี่อุ้ยไม่ยังวะ ชะโดบ่หึ ปาตัวผมยางมากเลยครับผมมาจิมายางมาทายตั้งอยู่เห็นแต่จอมอยู่ไกลเลยครับ โอ้เมื่อคืนน้ำมันหลุดครับผม โอ้ ง่ายครับผม ง่ายมุมบังครับ แต่กี้อยู่ฝั่งทั้งบุญครับผม แต่ตอนนี้กลับมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ตรงข้ามกันครับผม ขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับผม ขึ้นมาอีกแล้วนี่ครับ นี่ ตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่เนี่ย ต้องกายกับตัวใหญ่ครับ นี่ นี่ครับ เอาพี่น้อง พ่อครับ นี่เขาเจ้ากำลังเอาแพลงครับผม พี่น้องทางนี้ มันก็สิมีคลื่นน้ำคลื่นหยังครับผม ปลามันก็สิบ่มาบ่อนมาหยังให้เฮาเห็นครับ นี่ครับ เขาเจ้าแพลงอีกแล้วครับผม นี่ ครับผมพี่น้อง อย่าลืมนะครับผม วันที่ 28 มิถุนา ใกล้สิฮอดเลยนะครับ วันอาทิตย์ครับผม แค่บัตร 200 เขาเจ้าก็พูดขึ้นอีกแล้วครับ เขาเจ้าก็เอาแพลงมาเรื่อยๆ นี่ก็ขึ้นอีกครับผม ติดตามครับผม วันที่ 28 มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แพ 200 แต่ว่าฝั่งยังบ่รู้ครับผมพี่น้อง เอา จบคลิปเลยครับผม กลับบ้าน ทีมงานจะกลับบ้านครับ ทีมงานมานำมาเบิ่งปลาครับผม ติดตามครับผม ทนายหัวราช ศิวะ ศรีแก้ว สวัสดีครับผม นี่เขาเจ้ากำลังแพลงไหมครับ พื้น มุมนี้ครับ